ครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่าย กฎหมายใหม่นำสืบต่อสู้ได้ มีไว้ครอบครองเพื่อเสพ สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตตบงกช หลายคนยังมีความเข้าใจผิดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด บางคนยังถูกเจ้าหน้าที่ข่มขู่นะฮะว่าการครอบครองยาเสพติดเกินกว่าปริมาณที่กฎหมายกำหนด จะเป็นข้อสันนิษฐานเด็ดขาดนะครับ ว่ามีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย หลายคนก็เกิดความกลัวกัน ตรงนี้จริงอยู่นะฮะ ในช่วงแรกๆ พรบยาเสพติด สองห้าสองสอง ฉบับที่ ห้า ประกาศใช้เมื่อปี สองห้าสี่ห้า ก็กำหนดไว้นะฮะ โดยเฉพาะมาตรา สิบห้า ก็กำหนดว่ายาเสพติดนะฮะ พวกเมทแอมเฟตามิน ตรงนี้ถ้ามีไว้ในครอบครองนะครับ เกินกว่า สาม ร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิกรัมนะครับ หรือ สิบห้า หน่วยการใช้ จะถือว่ามีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย นะครับ หรือเป็นยาเสพติดประเภทเด็กโตรไลเซอไรด์นะครับ ตรงนี้ถ้ามีปริมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิลลิกรัม ก็จะถือว่ามีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย ส่วนยาเสพติดประเภทสองนะฮะ เป็นพวกมอร์ฟีน ตรงนี้ถ้ามีปริมาณเกินกว่าร้อยกรัม ก็จะถือว่ามีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย กฎหมายใช้คำว่าให้ถือว่านะฮะ ถือว่ามีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย ถ้าเป็นกัญชาก็ สิบ กิโล เกิน สิบ กิโลให้ถือว่ามีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย แต่ต่อมานะฮะ ต่อมามีการแก้ไข พรบยาเสพติด สองห้าสองสอง เป็นฉบับที่ หก นะฮะ ปี สองห้าหกศูนย์ นะครับ เป็นฉบับที่ หก ปี สองห้าหกศูนย์ มีการประกาศใช้เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองห้าหกศูนย์ และให้มีผลในวันที่ สิบหก มกราคม สองห้าหกศูนย์ ถือว่าประกาศใช้กฎหมายฉบับนี้ชัดเจนเลยนะฮะ ให้แก้ไข พรบยาเสพติดในมาตรา สิบห้า มาตรา สิบเจ็ด และมาตรา ยี่สิบหก เหมือนที่ผมพูดในฝั่งเมื่อกี้ กรณี ยาเสพติดประเภทหนึ่งนะครับ ผู้ที่ครอบครองตามมาตรา สิบห้า วรรคสองนะครับ ว่าครอบครองตั้งแต่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิกรัม หรือ สิบห้า หน่วยการใช้ขึ้นไปให้สันนิษฐานว่าครอบครองเพื่อจำหน่าย ให้สันนิษฐานว่านะฮะ ตอนนี้เหลือแค่เพียงว่าให้สันนิษฐาน ไม่ใช่ว่าเหมือนฉบับเดิมว่าให้ถือว่านะฮะ มีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย ส่วน ยาเสพติดประเภทที่สอง พวกมอร์ฟีน พวกฝิ่นก็ดี ตรงนี้ ผู้ที่ครอบครองเกินกว่า หนึ่งร้อย กรัม ให้สันนิษฐานว่าครอบครองเพื่อจำหน่าย ส่วนกัญชาประเภทห้าก็บอกว่าครอบครองเกิน สิบ กิโลกรัม ให้ถือว่าไอ้โทษ ให้สันนิษฐานว่าครอบครองเพื่อจำหน่าย กลายเป็นว่าให้สันนิษฐานว่า ดังนั้นบรรดาคดีซึ่งมีการกระทำความผิดหลังวันที่ สิบห้า มกราก็ดี หรือกระทำผิดก่อน สิบห้า มกราคม สองห้าหกศูนย์ ก็ดี ซึ่งคดีค้างอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาล กฎหมายซึ่งออกใหม่ในคดีอาญาที่เป็นคุณ ให้ถือว่ามีผลทันที นะฮะสามารถนำผลนำคุณของกฎหมายฉบับใหม่นี้ไปต่อสู้ในศาลได้ทันทีเลยนะครับ ส่วนคดีที่เกิดหลังวันที่สิบห้านะฮะสิบโทษนะฮะสิบหกมกราประกาศในราชกิจจาสิบห้ามกราคมสองห้าหกศูนย์ให้มีผลถัดจากวันประกาศ นั่นก็คือสิบหกมกราคมสองห้าหกศูนย์คดียาเสพติดที่เกิดก่อนหรือเกิดหลังจะอยู่ในบังคับของยากฎหมายพรบยาเสพติดใหม่ทันทีเลยนะฮะสามารถทุกขึ้นมาต่อสู้ได้ครอบครองยาบ้าเกินสิบห้าเม็ดให้สันนิษฐานว่าครอบครองเพื่อจำหน่ายแค่นั้นนะฮะไม่ใช่เป็นข้อสันนิษฐานเด็ดขาด สามารถต่อสู้ได้แล้วนะครับ มีฎีกาใหม่นะฮะสองห้าหกสามนี่เลยนะเป็นฎีกาที่ค่อนข้างโด่งดังมากศาลเริ่มใช้กฎหมายใหม่ในการพิจารณาคดี นะครับเป็นฎีกาที่ แปดเก้าหกทับสองห้าหกสาม คดีนี้จำเลยที่สองถูกจับพร้อมยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งจำนวน สี่พัน เม็ดแต่พฤติการแห่งคดีจำเลยที่สองพบยาเสพติดของกลางดังกล่าวแล้วนำไปซุกซ่อนไว้ ไม่มีพฤติการแบ่งหรือจำหน่ายให้กับจำเลยหรือผู้อื่น หรือจำหน่ายให้กับจำเลยหรือผู้อื่นแสดงให้เห็นเจตนาที่แท้จริงของจำเลยที่สองว่าเพียงแต่ต้องการสิ่งของของผู้อื่นมาไว้เป็นของตนเองเท่านั้น โดยไม่คำนึงว่าจะเป็นสิ่งที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่จึงเห็นได้ชัดว่าจำเลยที่สองมีเจตนาครอบครองยาเสพติดดังกล่าวไว้ครอบครองเพื่อตนเองเท่านั้น ข้อต่อสู้ของจำเลยจึงสามารถพิสูจน์หักล้างข้อสันนิษฐานตามพรบยาเสพติดสองห้าสองสองมาตราสิบห้าวงเล็บสองได้ ศาลใช้กฎหมายใหม่ นะฮะจึงพิพากษาว่าจำเลยมี ยาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อเสพเท่านั้นนะฮะไม่ได้มีไว้เพื่อจำหน่าย ตรงนี้ถือว่าเป็นฎีกาที่โด่งดังมากนะฮะทางทนายทางนักกฎหมายก็มีการนำเข้ามาใช้ต่อสู้บ้างแล้วแต่บางท่านก็ยังไม่รู้ว่าปีสองห้าหกศูนย์มีการประกาศใช้กฎหมายยาเสพติดฉบับที่หกนะครับเริ่มสามารถนำสืบต่อสู้ได้แล้วบรรดาคดีที่ถูกแจ้งข้อหา มีเกินสิบห้าเม็ดนะฮะเป็นจำหน่ายสามารถนำสืบได้ แต่ทีนี้การที่เราจะสู้นี่ใช่ว่าเราบอกเฮ้ยจะสู้มั่วๆไม่ได้นะมันต้องดูพฤติการด้วยนะฮะไม่ใช่จะหลับหูหลับตาสู้บอกเฮ้ยกฎหมายใหม่มีผลใช้กูสู้อย่างเดียว ไม่ได้นะฮะจะต้องดูข้อเท็จจริงอื่นประกอบด้วยนะครับ ที่ทนายอานนท์อยากจะชี้แนะแนะนำนี่ก็คือว่าหนึ่งมันต้องดูว่าสาเหตุที่ถูกจับนะฮะคุณไปถูกจับโดยบังเอิญข้อแรกนะถูกจับบังเอิญในผับในบาร์แล้วเจอในกระเป๋าเอออันนั้นมันใช่นะอาจจะสู้ได้ว่าเป็นการครอบครองเพื่อเสพ แต่ถ้าคุณถูกสายลับแจ้งว่าได้ล่อซื้อยานะฮะมีการขยายผลมาจับอันนี้บอกเฮ้ยสู้ยากพฤติกรรมสายลัดมันชี้ละมันยันละว่าคุณจำหน่ายให้เขานะฮะอันนี้สู้ยากอันที่สองก็คือต้องดูว่าขณะถูกจับคุณให้การว่ายังไงเบื้องต้นที่ถูกจับนะฮะคำให้การในการถูกจับครั้งแรกนี่สำคัญมากถ้ายอมรับว่ามีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายแล้วคุณจะมาพลิกลิ้นว่ามีไว้ในครอบครองเพื่อเสพศาลไม่ค่อยเชื่อนะครับฉะนั้นถูกจับเขียนบันทึกการจับ คุณต้องปฏิเสธทันทีนะฮะไม่ใช่ว่าคุณรับสารภาพแล้วจะมากลับทีหลังศาลไม่ค่อยเชื่อคำให้การในเบื้องแรกสำคัญนะครับอย่างที่สามลักษณะการซุกซ่อนยา โดยปกติการมีไว้ในครอบครองเพื่อเสพยามันจะกระจุยกระจายมันจะวางทิ้งวางขว้างนะฮะจะถือว่าเป็นการนำมาใช้แบบไม่ใช่ไม่โปรไม่ใช่มืออาชีพ แต่การที่มีไว้เพื่อจำหน่ายเขาจะแพ็คใส่ถุงไว้ซุกซ่อนเตรียมที่จะแบ่งจำหน่ายอันนั้นจะเป็นลักษณะของมือโปรนะฮะมีไว้เพื่อที่จะนำไปแบ่งบรรจุเพื่อจำหน่ายต่อไปอันที่สี่นะครับของอื่นที่พบ การที่พบในสถานที่เกิดเหตุนะฮะถ้ามีอุปกรณ์การเสพมีหลอดมีกระบวยมี เข็มฉีดยามีหลอดดูดในการดูดสูดดมอย่างเงี้ยโอเคอันนั้นก็ถือว่าคุณเอาไว้เสพจริงๆนะฮะไม่ใช่ว่าคุณไปเจอพร้อมกับเฮ้ยถุงเล็กถุงน้อยเอาไว้แบ่งไว้ซอยเจอตาชั่งเอาไว้ชั่งกิโลอันนี้มันปฏิเสธไม่ได้นะฮะว่าคุณจะมีไว้ในครอบครองเพื่อเสพนะ การที่มีกระจัดกระจายเอาไว้เสพจริงๆอันนั้นน่ะสู้ได้นะตรงนี้สามารถยกขึ้นอ้างศาลท่านจะเชื่อจำนวนยาของกลางก็สำคัญนะฮะการที่จะไว้เสพบอกเฮ้ยมันต้องพอสมควรคุณมีเป็นสิบกิโลยี่สิบกิโลอันเนี้ยมันต้องนำสืบให้ได้ว่าทำไมคุณถึงมีเยอะขนาดนั้นนะฮะไม่ใช่ว่าคุณจะเอามาไว้เพื่อแบ่งขายหรือเปล่า เราใช้เพื่อกิจการอะไรได้มายังไงมีอาชีพอะไรนะตรงนี้ก็ต้องนำสืบให้มันชัดเจนว่าเรามีไว้เยอะๆเนี่ยมันต้องสู้ให้ได้ว่าคุณทำไมมีเยอะขนาดนั้น สุดท้ายนะฮะก็จะเป็นเรื่องประวัตินะฮะประวัติในการที่คุณเคยกระทำความผิดมาไหมถ้าคุณเพิ่งออกมาจากคุกนะแล้วก็มาถูกจับตรงนี้ศาลจะไม่เชื่อเพราะคุณถูกจับเยอะมีประวัติการค้าการจำหน่ายอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณไม่เคยมีประวัติมาเลยศาลท่านก็ยังเชื่อนะว่าสามารถที่จะนำสืบต่อสู้ได้ว่าเรามีไว้เพื่อเสพเพื่อใช้จริงๆนอกจากนั้นก็คือในร่างกายเรามีผลเสพจริงๆไหมก็ต้องดูด้วยนะไม่ใช่ว่าบอกเฮ้ย ในร่างกายไม่มีผลเสพไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยแล้วคุณจะไปสู้ว่ามีไว้ในครอบครองเพื่อเสพศาลท่านก็จะมองว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ไหมหรือจะเป็นเอาไว้เพื่อจำหน่าย นอกจากนั้นศาลก็จะดูแวดล้อมอีกนะฮะว่าอายุอาชีพคุณร่ำรวยผิดปกติไหมมีอาชีพการงานที่ชัดเจนไหมเหล่านี้ก็ถือเป็นเครื่องประกอบในส่วนหนึ่งการจะต่อสู้นะ สถานที่เกิดเหตุขณะที่ถูกจับพฤติการแวดล้อมถือว่าสำคัญมากไม่ใช่คุณจะหลับหูหลับตาสู้ไปทั้งหมดการจะสู้เราก็ต้องดูมีหลักมีเกณฑ์นะครับส่วนลูกหลานใครถูกจับนะครับคนทำผิดจริงอยู่ก็ต้องได้รับผิดแต่การที่รับผิดก็ควรที่จะให้เขาได้รับสมควรแก่โทษที่เขากระทำจริงๆเท่านั้นไม่ใช่ว่าเขาต้องไปแบกโทษหนักกว่าที่ควรที่ควรจะได้รับ นะฮะเขาทำแค่ไหนให้เขารับแค่นั้นที่ทนายอานนท์มาให้ความรู้ไม่ใช่ว่ามาสอนให้สู้คดีแต่เพียงแต่ว่าสอนให้ดูนะฮะว่าในการที่คุณกระทำผิดโทษที่ควรจะได้รับจริงๆที่กฎหมายกำหนดเนี่ยสมควรที่จะรับมากน้อยขนาดไหนเท่านั้น มีเคสสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะมาให้ความรู้กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ